เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของนิตยสาร รวยๆนะครับ เล่มสีชมพูนะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 ครับ ใบแรกครับไปดู3เกลอกันนะครับ3เกลอให้รวยนะครับให้ 31 32 34 61 และก็ 62 มานะครับสำหรับรอบของวันที่ 1 มีนาคม 2567 ครับ ไปดูทางด้านในกันนะครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์พนมทวนนะครับ เหนือให้เด่น 1 6 1 4 6 1 5 6 1 8 1 4 1 5 และ 18 ใต้เด่น 2 นะครับให้ 2 4 2 5 และก็ 28 มานะครับสำหรับใบนี้ ใบต่อไปครับเป็นตำรามหารวยนะครับให้เด่น 4 รอง 5 เด่นจะเป็นเด่น 4 นะครับชุด 175 285 284 และก็จะมี 75 85 54 และ 84 นะครับ ต่อไปครับเป็นรวยสถานนะครับให้เด่น 1 รอง 0 นะครับเด่น 1 กับเด่น 0 มา 1 2 1 3 1 6 0 1 0 2 0 3 ชุด 512 513 601 และ 603 มาครับ ต่อไปนะครับเป็นเลขในฝันครับให้ 3 กับ 6 เด่น 6 มา 630 631 639 30 31 39 60 61 และก็ 69 นะครับ ชุดหน้าเล่นจะเป็น 31 กับ 61 นะครับ ต่อไปครับเป็นชุดสั่งการนะครับสั่งการเหนือ 0 นะครับ 05 06 07 และก็ 08 ส่วนใต้ เด่น 6 62 63 64 และ 66 ครับ ชุดพิฆาตนะครับ เด่นเหนือ 0 กับ 6 04 08 09 63 64 68 604 608 และ 609 ต่อไปเป็นชบาทองนะครับ ชบาทองให้เด่น 3 มาครับสำหรับรอบนี้จะมีชุด 35 38 ดับนะครับ ดับ 4 เหนือใต้ครับ ต่อไปเป็นเลขมหาสนุกนะครับ เลขมหาสนุกให้เด่น 9 เหนือมา 97 98 097 และ 098 มานะครับ